สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตรหลักสิบล่างเนาะ สำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชม ก็ทั้งหมดเนาะ10 งวดหลุดอยู่ 1 งวดคืองวดนี้ที่ออก 85 เนาะแล้วก็งวดล่าสุด ออกที่ 09 หลักสิบของเราก็ให้ที่ 01358 ก็เข้าที่เลข 0 ตรงนี้ ก็เข้าต่อเนาะ หลังจากที่หลุดไปในงวดนี้แล้วก็เข้าต่อมาอีก 3 งวด เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูสูตร แต่ว่าก่อนที่จะไปดู เดี๋ยวมาดู คำเตือนของทางช่องสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด สำหรับ สูตรหลักสิบล่างท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชม ไปดูตั้งแต่งวดที่ออก ตั้งแต่งวดที่ออก 63 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตำแหน่งที่เราจะใช้ในการหาคิดหาคำนวณ จะเป็นตำแหน่งหลักแสนบวกด้วยหลักร้อย บวกกันได้เท่าไหร่จะบวกค่าคงที่ 1 1 ครั้ง 2 2 ครั้ง แล้วก็ 3 อีก 1 ครั้ง ตัวเลขทั้งหมดจะได้ตัวเลข 5 ตัวเนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย 7 บวก 2 ก็ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 3 ได้ 7 ผลรางวัลออกที่ 63 202ผลรางวัล ออกที่ 44 ต้องขอประทานโทษเนาะท่านผู้ชมดูผลรางวัลผิด ผลรางวัลออกที่ 44 เลข 4 ของเราตรงนี้ก็เข้าไปที่หลักสิบ ล่าง ต่อมางวดนี้ 9 บวก 4 ได้ 13 ก็เป็น 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 11 ผลรางวัล เดี๋ยวอันนี้เขียนที่ 44 ใกล้ๆกัน ผลรางวัลออกที่ 63 หลักสิบของเราคือเลข 6 ก็เข้าตรงนี้เลข 6 ต่อมางวดนี้หลักร้อยคือเลข 7หลักแสนคือเลข 7 หลักร้อยคือเลข 9 7บวก9ได้ 16 ก็เป็น 6 6บวก1ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก2ได้ 1 1บวก3ได้ 4 ผลรางวัลออกที่ 14 หลักสิบล่างของเราก็เข้าที่เลข 4 ตรงนี้ ต่อมางวดนี้หลักแสนเลข 5 หลักร้อยเลข 9 บวกกันได้ 14 ก็เป็น 4 4บวก1ได้ 5 5บวก2ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก3ได้ 12 ผลรางวัลออกที่ 91 หลักสิบล่างก็เข้าที่เลข 9 ตรงนี้ ต่อมางวดนี้2บวก0ได้ 2 2บวก1ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก2ได้ 7 7บวก3ได้ 0 ผลรางวัลออกที่ 85 งวดนี้เป็นงวดที่หลุดเนาะในสูตรก็หลุดไป1งวด เพราะว่าเลข 5 ของเราไปเข้าที่หลักหน่วย ต่อมา3บวก7ได้ 0 0บวก1ได้ 1 1บวก2ได้ 3 3บวก2ได้ 5 5บวก3ได้ 8 ผลรางวัลออกที่ 89 เลข 8 ของเราก็เข้าที่หลักสิบล่างตรงนี้ ต่อมา6บวก5ได้ 11 ก็เป็น 1 1บวก1ได้ 2 2บวก2ได้ 4 4บวก2ได้ 6 6บวก3ได้ 9 ผลรางวัลออกที่ 61 หลักสิบล่างของเราก็เข้าที่เลข 6 ตรงนี้ก็เข้าต่อ ต่อมาหลักแสนเลข 1 หลักร้อยเลข 9 บวกกันได้ 10 ก็เป็น 0 0บวกค่าคงที่ 1 ได้ 1 1บวกค่าคงที่ 2 ได้ 3 3บวกค่าคงที่ 2 ได้ 5 5บวกค่าคงที่ 3 ได้ 8 ผลรางวัลงวดล่าสุดออกที่ 09 เลข 0 ของเราก็เข้าที่หลักสิบล่างตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อในงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะว่าหลักสิบล่างในสูตรนี้จะได้เป็นเลขอะไร 6บวก0ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้1 1บวก3ได้4หลักสิบล่างในงวดนี้ท่านผู้ชมทำแล้ว5ตัวได้6 7 9 1 4ก็มาลงไว้ตรงนี้ งวดที่12 6 7 9 1 4หลักสิบล่างในสูตรนี้ท่านผู้ชม ถ้ารวมในงวดนี้แล้ว11งวด หลุดอยู่งวดนี้งวดเดียว แล้วก็งวดล่าสุด ทำได้ที่6 7 9 1 4จะมีมาให้เห็นแล้วก็จะไปต่อ หรือไม่ในสูตรนี้เนาะก็ ให้ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงโชคกัน โอเคสำหรับสูตรนี้ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ติดตามใหม่หรือเก่า ที่เข้ามาชมในช่องเราก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ